สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ในเราก็มาหาปลานะคะ มาหาปลาพี่น้อง ย่ำเด็ดเด็ด
ลงน้ำเล่นน้ำ
พูดแล้วอยากเล่นน้ำ
ฮ้อนจังบ่ฮ้อน
สิคือบ่ มองหลายหลายพี่น้องเลย มันจะมอง พูนฟังทางผลก็มีให้กัน ทางผลก็มีคนหาให้กันพี่น้อง เต็มน้ำอยู่
น้องนี่หมองเก่าบ่ทันได้ขุด
เพิ่นบ่ทันได้โลกเลย เพิ่นมองที่ มองที่ไปเอาเนาะค่ะน้ำ น้ำก็เริ่มมีหลายแล้ว ปลาก็บ่บ่ค่อยถือ ปลาหมดแล้วเลยมาหมองใหม่ ใกล้ๆกันนะเพิ่นบ่ทันได้เป่งน้ำออกตัวนี้ แต่ว่ามองน่ะหลาย มีแต่มองเต็มเลย
แต่ว่า
นั่นคืออยู่ตัวนั้น ตัวเดียวเนาะ
คือแล้วคือแล้ว คือได้เลย
คืออยู่ พอได้เก็บอยู่ อืม
หลายหลายตัวอยู่
หลายหลายตัวอยู่พี่น้อง นี่เพิ่นก็วานได้แน่แล้ว
นี่ว่า ได้หดถุงยาง โอ้ปลาเสี่ยมไหม
กระเสียม พอได้เก็บอยู่แม่นบ่
งั้นถือเท่านี้ก็ได้แล้ว
อืม วันเรื่อยๆก็สิได้เอง
เก็บหน่อยหน่อยไปหาหลาย อันนี้ที่ปล่อยลงคือกัน
อืม
น้ำเนาะ
เดี๋ยวรอถ่ายย่ำเพิ่นมาปล่อย
มาซ่อมเรื่อยๆเพิ่นเฮ็ดทั้งพุ่นแล้วก่อน
มาท่านเพิ่นบ่ อืม เฮ็ดทั้งผุนแล้วเพิ่นก็สิปล่อยน้ำลงไปนี่ค่ะ ปล่อยลงออกเพิ่นก็สิลอกหมดแล้วค่ะนี่ อยู่ข้างทาง
เพิ่นจะเอาดินขึ้นเทิง ทาง
เดี๋ยวถ่ารุ่นพ่ออูดอีก เบ็ดก็มีบ่แม่นเพิ่นใส่หลงติเบ็ด เบิ่งกันที่เขาเป่งน้ำออกบักอย่างไกลเลย ไม่แล้วแถวนั้น หืม รุ่นพี่น้อง ที่หมานบ่ ที่พ่อได้เก็บบ่
มองเขาบ่เอาเลย
ใส่ <laughs> ขยะไหล มองเบาเลยแม่นบ่ เราบ่ทันมาปลดหรอวะ นี่ อายะอยู่ ตอนเขาเป่งน้ำนี่แล้วเนาะปลาถึกเนาะ ใส่หมอง ตุบตับตุบตับเลยแล้ว
มีตาปดแล้ว นี่ นี่ โอ้พ่อได้ปลดอยู่ อืม
อืม
เอาออกลากอยู่
พอได้อยู่ อืม
โอ้ไปก้อย เอ้ย ก้อยหาหูหมูกินแล้ว หากินเนี่ย มาเราก็ได้ อยากกินปลาบ่ มาข้าวเดียว
อืม น่าข้าวเดียวเลย
ทำนี่ก็พอกินแล้ว มาวันเอาหมวยเลย
เร่งมากเลยมัน
เห็นมาเลย เป็นให้มาดีๆ
ถืออยู่วันนี้ก็ถือว่าถืออยู่เนาะ
คือ
พอได้เจ็บ
ปลาที่หาตัวนี่
ถ้าโรงพยาบาลบาดใดก็บ่ได้นี่ติบ่คือ
นี่ที่ว่าใดเลย
พี่น้องแม้แต่มองเขายังบ่เอา <laughs>
<laughs> ยามก็ปิ้งน้ำน้ำมันไหลขยะมันก็มา
ขยะมันมานำนะขยะหลาย
แกงมูนงามงาม นี่น้ำมูลของเขาสิเลย โอ้จับจับ
น้อง โอ้เพิ่นก็คนเหรอคะ มันลุ้นน้ำกัน เป็นตาหมานบ่ พอได้กินอยู่ค่ะ มาหากินเที่ยงเอาแต่พอเอาแต่พอกิน มองเพิ่นได้นั่น ไปแล้ว ถือบ่ ทางผลก็มีแต่ต้นยูคาพี่น้อง มันกระบาดหนึ่งเอาขึ้นไปไว้แน่แล้ว เพราะว่า แดดร้อนเนาะค่ะเอาไปใส่น้ำแข็งไว้ อากาศร้อน นี่ พอได้กินอยู่ค่ะ บ่ได้หลายแต่ก็พอได้กิน
แล้วคาบแล้ว
นั่น ก็มองเพิ่นนะ ได้อยู่
แม่นบ่
อืม ข้าวลากแล้ว
มา
อันนี้ก็พอได้กินอยู่ ส่วนมากสิเป็นปลาตองเนาะ
โอ้เอาเอาไปลาบ
เอาไปลาบ แม่อุ่นแล้วก็เอาไปลาบ จับมุนๆเลย
อืม โอ้ใส่สายแล้วนี่ ถือดีแล้วนี่
บางทีบางหม่องวันลงไปก็บ่มีจักตัวก็มีเนาะ
อืม มันในเครื่องถังเลยที
หืม ยังถังอยู่เครื่องอยู่เครื่องน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งมาน้ำยัน เน่า แดดร้อนแห้งพี่น้อง
ก็เล่นอยู่นี่ เอาเอาเอาเหี้ยแม่
อืมเอาเหี้ยมานำเนาะมื้อหลัง
เนาะเหี้ยมาวานเนาะ
เอาเหี้ยมาพร้อม
เออเอาเหี้ยมา
ลืม
ดูเหี้ยวะ
พูดเอาไปวันหมองเลิกๆน้ำพ่อใหญ่สิคือติละเนาะ
มือมือหนามือหนาว
อืมหนาเฮาเหี้ยมาพร้อม
เออ
ขี้เหี้ยเลยพี่น้อง
ได้กินได้เลย เอาเหี้ยมาห่อ
ลืมว่าเจ้าของมีเหี้ยแต่บ่คิดว่าสิได้มาวันน้ำเลิกปานนี้
เนาะ นี่น้ำลึก เอาเหี้ยมานำ กระไดโอ้ย
มีเหี้ยอยู่ลืม
หนาวเหี้ยมาม เอาไหมเอาไหม มันว่านมึงลึกๆได้มันก็ถือดีเลยนะ
อืม
มืออื่นมาไหม
หากินเที่ยงค่ะ
มืออื่นมาไหม งามได้มีเหี้ย ง่าย
อืม วันได้อยู่ติเฮียเจ้า
เอ้ยเป็นหยัง เจ้าก็ไพ่ก่อนเลย
เยอะ
<laughs> บ่ได้ไพ่ดอกลองๆไปเลยนะ โอ้มีเหี้ยอยู่ยังเนาะ เอามา
บ่เฮาว่าสิมาอั่นหม้องพูนหม้องเก่ามันบ่มีน้ำ
มาหม่องเก่า
แต่หม้องเก่าน่ะมันหมด ปลาตายหมดแล้วน้ำหลาย
เหี้ยมาพร้อม
ปลาลงน้ำลึกหมดแล้ว
อื่นเหี้ยมาพร้อม
มื้อหลังเอาเหี้ยมาพร้อม
นี่เหี้ยมา
ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะก็พอได้กินอยู่ค่ะเดี๋ยวก็สิหาอีกจักหน่อยก็สิได้เมื่อ เอาไปกินที่ หยังหมานติ พูดเพิ่นว่าหมาน เออ
คักเลยวะ
อุ้ยปลาตองไง
โอ้
สิได้เมื่อบ่ละบ้านเฮา
โห
อีกจักบาทก่อน
มึงนั่นเนี่ย อือ
เออคักเลยว่ะ
อือเขาออกหลักเหรอ
เออ โอ้ยอย่าเพิ่มกลับเอาอีกก่อน
โอ้เรื่องมึงนั่นไหม โอ้ตับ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 อยู่
ปาด คักแท้บ่แม่นหม่องพ่อใหญ่สิคักตือทางพุ่น
เออ อู้เฮียมากนี่คักเลยนี่
เออพี่น้องเออคักเถอะวะ
อือ
ว่าสิกลับบ้านบ่ได้กลับดอกนี่ ขาวอากลากอยู่
ฮึ บ่คักเลย
เออ เพราะมันหมู่พ่อใหญ่เพิ่นกลับหมดแล้วติ
ตั้งตั้งเลยนี่ ว่าโอ้ หาถือตัวนี่ ติดตึบตับตับ
บ่บ่บ่ท่านกลับบ่ท่านกลับ
บ่กลับอีก
อือ บ่ ว่าสิกลับบ่กลับแล้วพี่น้อง ปลาถึก
บ่กลับ
ว่านนี่จักหน่อยก่อน
โอ้ บ่มันสิค่ำดิ
บ่บ่ค้ำดอก
โอ้ถือคักอีหลีเลย
อืม เยอะ เจ้าไปไกลโพดนี่ปลามาขนอยู่นี่เนาะ
เอาก็ว่ามันเลิกโพด
เลิกบ่สั่นเถอะลงไป
พ่อใหญ่ ก็บ่เลิกคือ เออ
เขาหักหลากเลย อ่ะเดี๋ยวแม่ขายปลดปลาใส่พวกอุดก่อนค่ะ คักขนาดพี่น้อง